ไอ้รอบที่แล้วสำหรับผมที่มีปัญหาแล้วก็ไม่เป็นไรนะเรามาเริ่มผมเริ่มใหม่ได้ตลอดแล้วผมก็รู้สึกว่ายังไงถ้าเรามีความรัก และมีความสุขยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แบบทุกข์ๆกันนะ
เรียกคำว่าแฟนได้เลย
ผมเรียกมานานแล้วครับ
อ๋อ
ผมเรียกมานานแล้วครับหลายคนชอบด่าผมเป็นเด็กพูดไม่รู้เรื่องงองแงงผมถามเลยคนที่ด่าผมอ่ะคุณพาคนคนหนึ่งอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้แบบผมเปล่า คุณทำไม่ได้หรอกครับผมพูดตรงๆทำให้มันเป็นแบบให้คนมารักเขาเป็นพันเป็นแสนคนแบบนี้ครับทุกคนอยากเหมือนกามินมากเพราะว่าที่นู่นเนี่ยการแข่งขันมันสูงแล้วก็ถ้าเราไปเดินๆเราจะบอกให้เลยว่าที่นู่นนี่ไม่ได้มีใครรู้จักพวกเขานะ ก็กลับมารอบนี้จริงๆความตั้งใจของผมก็คือ ไม่ได้ให้ทำงาน2อาทิตย์นะตามความตั้งใจของผมเลยจริงๆเลยนะที่ว่าแบบอยากแบบสมมติว่าถ้ากลับมาเรียนรู้หรืออะไรก็คือกลับมา คุยกันจริงจัง2อาทิตย์แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวผมเป็นคนที่แบบ คือเรามีงานที่แบบพร้อมอยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่รู้เรารู้สึกว่าแบบ มันไม่น่าใช่เรื่องอะไรที่มันจะมาวัดกันแบบนี้สำหรับผมผมรู้สึกมันเสียเวลานะไม่รู้จะให้อยู่เฉยๆทำไมอ่ะแบบมันน่าเบื่อนะคนที่แบบมาอยู่แล้วเราก็ทำงานทั้งวันด้วยก็เลยบอกคุณปูว่าลงงานเลยลงงานก็ลงงานลงงานไปเลยทำงานด้วยกันคู่ไปเลยดีกว่าที่สำคัญคือรอบนี้กลับมาก็มีอะไรที่มัน ตั้งแต่ก่อนกลับครั้งที่แล้วผมก็บอกว่ามันต้องตัวผมเนี่ยจะพยายามขอให้มันเป็นอะไรที่จริงขึ้นอะไรที่ช่วงไหนที่ว่าเขา เล่นอยู่หรือว่าเป็นการงานของเขาในออนไลน์ผมก็จะเข้าไปน้อยลงเพราะผมรู้สึกว่าผมแบบ ไม่สามารถทำได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยตัวเราก็คือขอให้มันจริงขึ้นการจริงขึ้นมันมีข้อเสียนะครับก็คือหลายคนก็อาจจะแบบไม่ได้ชอบมากเหมือนเดิมเพราะมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบดูแล้วมันจีนมันดูแล้วมันฟินอะไรเงี้ยแต่ตัวผมขอให้มันเป็นแบบตามความจริงความที่มันจะมีการพัฒนาขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าแล้วก็พอกลับมารอบนี้เราก็ได้คุยกันจริงจังมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับมีหลายคนที่ไม่ชอบเราไปแล้วมีหลายคนที่ไม่ชอบเขาไปแล้วแล้วอยู่ดีก็ยังแบบเหมือน มันไม่มีอะไรดูอ่ะมั้งก็ยังแบบว่าเปิดใจกลับมาดูผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆมากๆความไอ้นี่ของผมก็คือเราจะพยายามตัวผมนะเมื่อไหร่ที่ผมโดดเข้าไปหรืออะไรเงี้ยคุณก็จะได้เห็นสิ่งที่มันเป็น เรื่องจริงมากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาอะไรมากขึ้นนะตอนนี้มันก็พัฒนามากขึ้นนะครับพัฒนามากกว่ารอบที่แล้วมากๆเพราะว่ามันมีการคุยกันที่แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีมาคุยกันแบบจริงจังมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเขาคงได้รับรู้ตัวผมก็ได้รับรู้อะไรต่างๆเนี้ยเราก็มีการคุยกันมากมายเพราะสำหรับผมอ่ะผมยังมองว่าตัวผมมันเหมือนจริงเงี้ยแต่ผมชอบความ มีความรับผิดชอบที่สูงรอบนี้เหมือนที่เขาบอกว่ากลับมาไอ้รอบที่แล้วสำหรับผมที่มีปัญหาแล้วก็ไม่เป็นไรนะผมถือว่ารอบที่แล้วไอ้ที่มันผ่านมาก่อนกลับมารอบนี้ผมคิดอย่างเดียวเลยกับผมกับทีมกับอะไรทุกอย่างว่าไม่เป็นไรทุกอย่างไม่เป็นไรละเรามาเริ่มผมเริ่มใหม่ได้ตลอดแล้วผมก็รู้สึกว่ายังไงถ้าเรามีความรัก แล้วมีความสุขยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แบบทุกข์ๆกันนะตัวผมอะตอนแรกเนี่ยผมอะคุยเรื่องสถานะจนผมไม่คุยแล้วผมพูดตรงว่าผมพูดจนผมไม่คุยแล้วแต่ว่าตอนหลังก็เมื่อวันสองวันก็ได้มีโอกาสมาคุยกันอีกทีนึง
เป็นแฟนกันเนาะ
ใช่ใช่เป็นไม่ผมบอกผมเป็นอยู่แล้วของผมอะ
เรียกคำว่าแฟนได้เลย
ผมเรียกมานานแล้วครับ
เรื่องอะไร
ผมเรียกมานานแล้วครับอยู่คนเรียกอยู่คนเดียวมานานแล้วครับ
การกระทำบอกอยู่แล้ว
ใช่ครับผมจริงจังตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าหลายคนชอบด่าผมเป็นเด็กพูดไม่รู้เรื่องงองแงงผมถามเลยคนที่ด่าผมอ่ะคุณพาคนคนหนึ่งอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้แบบผมเปล่า คุณทำไม่ได้หรอกครับผมพูดตรงๆทำให้มันเป็นแบบให้คนมารักเขาเป็นพันเป็นแสนคนแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าคุณทำไม่ได้หรอกครับ น้องๆทุกคนอยากเหมือนกามินทุกคนอยากเหมือนกามินมากเพราะว่าที่นู่นเนี่ยการแข่งขันมันสูงแล้วก็ถ้าเราไปเดินๆเราจะบอกให้เลยว่าที่นู่นนี่ไม่ได้มีใครรู้จักพวกเขานะครับใครอย่าว่าผมคำนี้นะแต่ผมพูดตรงว่าที่นู่นพวกเขาดังกันในกลุ่มแค่ TikToker อะไรพวกเนี้ยแต่สิ่งที่เขาได้รับความรักจากคนไทยเนี่ยมันเหมือนดารา ดังคนนึงเลยที่แบบมาแล้วแบบแต่ละคนคนไปรับที่สนามบินเยอะแยะมากมายโอกาสเนี้ยมันหายากมากแล้วเขาก็ชั่งน้ำหนักกันดูว่าอะไรมันจะอยู่ ยาวนานกว่ากันผมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยสำหรับใครหลายๆคนนะ แต่ผมเนี่ยเบื้องหลังที่อยู่ทุกวันคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ยันวันนี้ก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพื่อเขียนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้น้องๆอ่ะได้อยู่ยาวๆผมอยากให้พวกเขาอ่ะได้รับความรักที่มันยาวๆกว่าการนั่ง เคาะหน้าจอสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็เบื่อมันก็หมดมุกไปน้องๆผมทุกคนอยากเป็นเหมือนกามินแต่ผมก็ยังย้ำอีกทีว่าผมลงไปเล่นเนี่ยคือผมก็ใช้ใจจริงๆแล้วผมก็รักมากๆคนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยครับใช่
เรียกว่าก่อนหน้า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ